ครับเดี๋ยวเรื่องนะฮะจากการท่องเที่ยวเนี่ยเรามาดูในเรื่องของการขับขี่กันบ้าง แน่นอนว่าในช่วงปีใหม่นี้นะครับหลายๆ คนก็จะเดินทางกลับบ้าน กลับบ้านแล้วอะไรเราก็อาจจะต้องมีการสังสรรค์กัน
ใช่ค่ะ
นะฮะแต่ว่าสังสรรค์ยังไงให้สร้างสรรค์เนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับตอนนี้เขามีการวางแผนเข้มเลยเกี่ยวกับการคุมเข้มอุบัติเหตุ เทศกาลปีใหม่ 2567 ครับตรวจวัดแอลกอฮอล์สารเสพติดวัดไข้พบอย่างใดอย่างหนึ่งห้ามขับรถเด็ดขาดคาดว่ามีประชาชนนะครับใช้ระบบขนส่งสาธารณะกว่า 13 ล้านคน ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเองก็เปิดเผยบอกว่ากระทรวงคมนาคมก็คาดการณ์นะฮะว่าปีใหม่นี้เนี่ยจะมีปริมาณการเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะ ร่วมตัวเลขก็ 15 ล้านกว่าคนนะฮะได้กำชับเลยให้บริการระบบขนส่งสาธารณะ ตรวจเข้มผู้ขับขี่รถนะครับแล้วก็รถยนต์สาธารณะ เพื่อความปลอดภัยและก็ป้องกันอุบัติเหตุทางถนนที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยต้องมีความพร้อมในการให้บริการประชาชนอย่างเพียงพอ สะดวกปลอดภัยและไม่มีผู้โดยสารตกค้างครับ ส่วนมาตรการคุมอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น เพิ่มการตรวจวัดแอลกอฮอล์สารเสพติด และก็สุขภาพ รวมไปถึงการตรวจวัดไข้ของพนักงานขับรถด้วย หากพบว่ามีไข้หรือว่าสิ่งผิดปกติกับร่างกาย จะต้องไม่ให้ขับรถสาธารณะโดยทันทีนะครับ
สำหรับการจัดตั้งศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ รวมถึงรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยในช่วงดังกล่าวกำหนดเป้าหมายค่ะ เพื่อลดจำนวนการเกิดอุบัติเหตุให้มากที่สุด โดยเฉพาะทางถนนเป็นสาเหตุหลักของการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน โดยการนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง CCTV ระบบ GPS เข้ามากำกับและก็ควบคุมการเดินทางของพี่น้องประชาชนค่ะ มาช่วยกันในการดูแลความปลอดภัยทางน้ำนะคะ รวมถึงการตรวจสอบปรับปรุงจัดอุปกรณ์ความปลอดภัยบริเวณจุดเสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน และรณรงค์สร้างการรับรู้ ขอความร่วมมือประชาชนค่ะ ปฏิบัติตามกฎหมาย รักษาวินัยจราจร และระมัดระวังเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน เน้นพฤติกรรมที่เป็นความเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นการขับรถเร็วเกินกว่าที่กับกฎหมายกำหนด หรือว่าการไม่คาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ ดื่มไม่ขับ ง่วงไม่ขับ ไม่ขับย้อนศรด้วย รวมถึงสวมเสื้อชูชีพทุกครั้งที่สัญจรทางน้ำ และเพิ่มความระวังค่ะ เมื่อเดินทางผ่านจุดเสี่ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณจุดตัดรถไฟต่างๆค่ะ